สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโอจะมาแนะนำให้รู้จักกับรถคันนี้กันนะคะรถคันนี้นะคะเป็นของน้องสาวนะคะน้องกำลังจะขายก็เลยมานำเสนอให้กับหลายๆท่านที่ชอบหรือว่ากำลังมองหารถประมาณแนวนี้นะคะรถเก๋งคันนี้นะคะที่โอกล้ามาขายเพราะว่าเป็นรถที่บ้านเองนั่นเองนะคะซึ่งน้องสาวเนี่ยใช้มาตั้งแต่ออกใหม่ป้ายแดงเลยนะคะจากห้างนี่อันนี้นะคะคือรุ่น Corolla Altis นะคะ TRD Sport เครื่องแรงมากนะคะเครื่อง 1.8 สภาพทุกอย่างนะคะดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะอันนี้เป็นล้อแม็กนะคะเห็นไหม สวยมากนะคะคันนี้นะคะโอเคยเก็บสีรอบคันมาแล้วนะคะเก็บไม่ใช่ว่าไปชนหนักนะแค่ไปเกี่ยวไป ขูดข่วนมาอยากให้รถสวยเท่านั้นเองอันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะเพราะว่ารถที่บ้านเองนะคะเลยกล้าบอกอ่ะนี่เห็นไหมคะ เครื่อง 1.8 นะคะรถพร้อมใช้งานนะคะไม่เคยมีอุบัติเหตุร้ายแรงนะคะแล้วก็เครื่องเนี่ยใช้ได้ปกติเลยที่ขายเพราะอะไรหลายคนคงจะถามเนาะขายเพราะว่าน้องนะคะต้องการใช้รถกระบะเพื่อจะไปทำงานที่ต้องขนนะคะคันนี้ไม่ตอบโจทย์ก็เลยขายนะคะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อรถคันใหม่เท่านั้นเองค่ะใครที่สนใจนะรีบๆเข้ามารีบๆทักมาได้เลยนะคะรถสภาพมือหนึ่งนะคะรู้ประวัติป้ายแดงออกจากห้างแบบนี้ราคานะคะที่น้องต้องการขายตอนนี้คือ 290,000 บาทเท่านั้นเองนะคะราคานี้นะคะเป็นราคาที่ถือว่าถูกมากๆได้สภาพรถที่แบบใหม่เอี่ยมเลยนะคะนี่ อันนี้นะคะด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์แบบนี้เลยนะคะรถวัยรุ่นนะคะน้องสาวยังวัยรุ่นอยู่เลย รถคันนี้นะคะตอนนี้ก็ยังมีประกันอยู่นะคะภาษีก็ต่อไว้เรียบร้อยนะคะส่วนยางเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนมาปีกว่าๆเองยี่ห้อกู๊ดเยียร์มั้งประมาณนั้นนะไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่นะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะกุญแจมี2ดอกนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมนะคะว่าสภาพภายในรถคันนี้เป็นแบบไหนระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะไม่มีอะไรติดขัดหรือว่าขัดข้องใดๆนะคะอาจจะมีรอยขูดข่วนบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะนะใครที่ชอบอยากได้เนี่ยมาดูด้วยตัวท่านเองดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมภายในรถกันไปกันค่ะตอนนี้นะคะโอจะให้ทุกท่านชมภายในก่อนเนาะ นี่เลยค่ะวันนี้นะคะฝนกำลังตกอยู่พอดีเลยนะคะแต่ก็อยากจะถ่ายแต่ฝนฟ้าไม่อำนวยนั่นเองนี่สภาพภายในนะเปรียบเสมือนป้ายแดงเลยนี่เห็นไหมคะ ผู้หญิงใช้นะคะ ใช้งานไม่หนักเอาไว้แบบขับรถไปซื้อของไป ทำงานใกล้ๆนะคะนี่อันนี้คือภายในรถนะ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะพาไปสตาร์ทเครื่องนะคะฟังเสียงเครื่องให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังเบาะนะคะไม่มีรอย ขีดข่วนค่ะแต่อย่างใดนะคะนี่เห็นไหมสภาพเบาะคนขับจริงๆแล้วสภาพรถนะคะปี 2012 นะได้ขนาดนี้ถือว่าใหม่มากเจ้าของดูแลดีมากๆเลยนี่พวงมาลัยนะคะทนุถนอมมากๆเลยนะคะการใช้รถคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ได้นะคะเครื่องเสียงพร้อมนะคะ ที่วางแก้วก็มีอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ อันนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะคะไม่ได้มีการหุ้มนะคะซึ่งจะมีตีตาตรงนี้นะคะ TRD Sport อยู่รถคันนี้แรงมากเลยนะคะเห็นไหม เบาะหนังสภาพยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมคะรถปี 2012 ได้ขนาดนี้นะคะหายากนะคะรถที่แบบว่า สภาพแบบอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมฝั่งนู้นนะคะ กิโลเมตรที่เท่าไหร่แล้วนะคะไมล์ใช้ไปเท่าไหร่นะคะไป เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไป เปิดเครื่องนะคะฟังเสียง อันนี้จะเป็นพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยน้องก็จะดูแลดีมากเลยมีการหุ้มอีกชั้นหนึ่งไว้นะคะเพื่อไม่ให้แบบเก่าหรือว่าเสื่อมสภาพนั่นเองนะคะทุกอย่างนะคะจะเป็นระบบดั้งเดิมหมดเลยไม่มีการ ดัดแปลงหรือว่าต่อเติมเพิ่มเติมอะไรเลยนะคะสภาพจากโรงงาน เหมือนเดิมนะคะเบลใช้งานได้ปกตินะคะ รถคันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะคะ นี่ แอร์แบ็กอยู่ตรงนี้นะคะ1จุดแล้วก็ด้านหน้านะคะด้านข้างมีไหมด้านข้างไม่มีเนาะ นี่สภาพรถนะคะเสียงรถเนี่ยคือ นิ่มมากเลยนะคะเสียงนิ่มมากนะคะไม่มีเสียงดังเลยจอดอยู่สตาร์ทรถจอดอยู่เฉยๆเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่ารถคันนี้ติดเครื่องไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็น ไมล์กิโลเมตรที่เราขับไปแล้วนะคะ 156,297 นี่กิโลเมตรนะคะอันนี้คือใช้ไปแล้วนะณวันนี้เวลานี้นะคะก็ กิโลไมล์เท่านี้นะคะหลังจากนี้ไปก็คงอาจจะขับไปนู่นไปนี่คงมากกว่านี้นิดหน่อยนะคะเพราะเราไม่ได้ไปไกล ระบบไฟฟ้าหน้าจอนะคะทุกอย่าง ปกตินะคะฟังวิทยุฟังเพลงได้ต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะตามปกติของรถเลยนะคะนี่ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ โอเคเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไปชมด้านใน ก่อนไปชมให้ชมก่อนนะนี่กระจกด้านหน้านะคะเราก็ติดฟิล์มมาฟิล์มทุกอย่างก็คือใช้ได้ปกติเลยนะคะใครซื้อรถคันนี้ไปบอกได้เลยว่าไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะเพราะว่าสภาพทุกอย่างพร้อมใช้งานนี่ไฟฟ้าแสงสว่างในรถนะคะมีทั้งหมด3จุดนี่เห็นไหม ที่บังแดด ที่บังแดดนี้ยังใหม่อยู่เลยเห็นไหมคะ อันนี้รถสภาพใหม่มากนะคะ อันนี้กระจกมองหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมด้านหลังของรถคันนี้นะคะ ด้านหลังคนนั่งเนาะว่าสภาพเบาะตอนนี้เป็นแบบไหน อันนี้ให้ชมก่อนนี่ อันนี้ส่วนของด้านหน้านะคะ ระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารนั่งตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกอย่างนะคะเป็นของดั้งเดิมจากโตโยต้าเลยนะคะนี่เห็นไหม อันนี้เขาเรียกอะไรกันสาดกันสาดเราก็ติดไว้นะคะ แล้วก็ส่วนล้อแม็กนะคะ ก็เป็นดั้งเดิมของโตโยต้าเช่นกันนะคะ เห็นไหม นี่เลย ตอนนี้มีประกันนะคะ ประกันชั้น 3 ส่วนกุญแจเนี่ยน้องบอกว่ามี 3 ดอกไม่ใช่ 2 ดอกนะ ก็ให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมภายใน ด้านหลังผู้โดยสารนะคะ นี่ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ ใครที่ซื้อตอนนี้นะ บอกได้เลยว่าได้สภาพแบบรถเหมือนมือหนึ่งเลย นี่เห็นไหม ไม่มีรอย ไม่มีรถไม่เคยอุบัติเหตุนะคะ มองเห็นไหมเนี่ยด้านหลัง มองเห็นไหมคะเนี่ย ไม่เป็นไรก็ยังไงต้องมาดูของจริงกันอยู่แล้วนะคะ สภาพตอนนี้โอ้ให้ชมประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวต่อจากนี้นะคะ จะพาชมด้านท้ายของ รถนะคะ ตอนนี้ให้ชมนี่ก่อน ส่วนกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลยนี่ เห็นไหม อันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะเจ้าของบอกว่าของเต็มเลยพี่อย่าเปิดเลยดีกว่านะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจซื้อเนี่ยลองมาดูนะคะ ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะ จะได้รู้ว่ารถเนี่ยสภาพเป็นแบบไหนนะคะ สภาพสวยมากค่ะ โอเค การพาชมรถ Altis Corolla Altis นะคะ ก็ประมาณนี้เลย TRD Sport นะคะ แรงมาก ใครเป็นวัยรุ่นต้องรีบมาจับเลยค่ะ เข้าไฟแนนซ์ได้อะไรได้ปกตินะคะ แต่โอไม่ได้เข้าให้เพราะว่าโอไม่ใช่อาชีพด้านการขายรถนั่นเองเนาะ โอเค เอาเป็นว่าการพาชมก็จบลง ประมาณนี้เลยค่ะ